สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องป๊อปแอนด์ไวคิง Channel นะคะ วันนี้เรามาเล่นแบบที่ชื่อว่า ชื่ออะไรอ่ะ เออ ก็จำไม่ได้แล้วแหละนะคะ ก็มาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคย น่าจะเป็นแบบ โอ้โห จะเป็นแบบ obby เช่นเคยนะคะ โอเค เดี๋ยวก็นี่ไงเห็นจุด save จุดจุดแล้ว ก็ save เลยนี่ save แล้วก็ไปต่อนะคะ ไป ไปต่อไม่รอแล้วนะ โอเค ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน น้ำมันเป็นอะไรอะน้ำคลอรีนเปล่า อุ้ยอันนี้ก็ห้ามโดน เอ้ย เออ <laughs> โดนเลย โดนจนได้ เราเป็นแบบใส่ฮดนะเนี่ย สายฮดปลอกกอกแกกงงแงงงงแงงในชีวโอ้ยอีกชั้นเดียว อีกชั้นเดียว มีการ โอเค เราต้อง ผ่านแผ่นไม้ เล็กๆ แล้วก็ต้นหญ้าใบหญ้า ไปให้ได้นะเนี่ย ขึ้นแล้วก็จากนั้นก็ขึ้นบันไดไปเลย โอเค ขึ้นบันไดเสร็จแล้วก็ห้ามโดนท่อ ท่อคานคอลีน ซื้อกระโดดสูงหน่อย โอ๊ย ไม่มี Robux ซื้อไม่ได้ ไปต่ออ้ายเฮ้ย ขนาดโลนะเนี่ย ข้ามไปยังไงอะคุณเฮ้ย ข้ามไม่ได้ เย่ได้ละ ต่อไปยังไง โอเค ผ่านแบบนอฟิโต โอ้โห เล็กมาก ให้เข้าไปในนี้ จากนั้นก็ออกทางนี้ ก็ไปอีก แล้วก็ save แล้วก็เหมือนว่าเราต้องไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ย เจอศึกหนักแน่ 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 ปีนขึ้นไปอีกแล้วอ่ะ โอ้ย ปีนยากด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห แม่งตกมาทางนี้ว่ะ เดี๋ยวขอตายนาย โอเค เหมือนเดิม ไปทางไหน ทางนี้เหมือนเดิม เราต้องขึ้นไปข้างบนนะคะ ขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ save อีกแล้ว แล้วก็เจอกับท่อน้ำเหมือนเดิมนะคะ โอเค น่าจะเป็นตรงนั้นนะคะ เป็นจุดเกิดของเรา ทำไมเราไม่ไปทางนั้นนะไปทางนั้นดีกว่า มันมีหลายทางให้เราไปนะคะ เราจะไปทางไหนก็ได้ แต่เราเฉพาะนั้นเราไปทางนี้ยังดีกว่า โอ้ย โอ้ย อีกนิดเดียวเอง เออ อ่า ห้ามโดน ห้ามโดนจะตาย ห้ามโดนใช่ไหม ป้ายเกะกะวะ เซฟ ปิดทางนี้ได้ไหมเนี่ย อือฮึไม่ได้อีก ห้ามขี้โกง เขาบอกว่าห้ามขี้โกง เซฟ เออ ไปต่อ ไม่รอ คือแมปมันค่อนข้างจะเยอะแล้วถามว่ามีคนอยู่ไหม มีค่ะ แต่มันอาจจะไม่เห็นนะ เพราะว่าคนเขาไปไกลมากค่ะ เนี่ย ดูสิ โอ้โห แล้วเราจะทำยังไงอะ ตกไปทางนี้เลยเหรอ วิก็เสียวเป็นนะเนี่ย เสียวเป็นนะ โอ้โห น่าจะดูแล้วน่าน่าจะยาวนะ เดี๋ยวขอดูแมปก่อน แมปนะ อ๋อ เขาให้ถึงแค่ครั้งเนี้ย โอเค ไม่เป็นไร ดูแค่นี้ก็ได้ อันนี้นะ เราต้องไปแบบ ห้ามโดนอะไรทั้งสิ้นเลยนะเนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นแท่นไม้นะคะ งั้นเราขอปรับเป็นเล็กๆดีกว่า แบ โอเค เพื่อนเราเข้ามา บอกว่าแบเลย โอเค ขอผ่านให้ได้ก่อน เราต้องข้ามสะพานยาวเหยียดนี้ไปนะคะ โอเค แล้วก็ อ้าว อะไรอ่ะ อ๋อ ทุกคนเราเข้าใจแล้วค่ะ ห้ามโดนสีส้มเด็ดขาด ไม่งั้นจะตาย อืม เข้าใจแล้ว แล้วเมื่อกี้ทำไมเราไม่ตายวะ เออ โอเค เขาให้เลือกทางนี้กับทางนี้ เฉพาะงั้น เอ้ย เออ ให้เลือกไปทางไหน ทางนี้ ทางนั้น ทางนี้ดีกว่า ทางนี้ปลอดภัยสุดละ ก็ไปยาวๆเลยค่ะ ไม่มีวันนอนน่ะ ยาวอ่ะ อุ้ย มาแล้ว อุ้ย อ่ะ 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 อันนี้ให้ฟรี แบบ นี่คือเราออกมาจากอะไรสักอย่าง โอ้โห โอเค ไปกันยาวๆ ข้างล่างมีน้ำนะคะ น้ำคลอรีน น้ำอะไรสักประมาณเนี้ย อุ้ย แล้วก็ถ้าเราตกไปเนี่ย เราอาจจะมีการช่วยชีวิตกันไม่ทันนะคะ ว้า โอเคทุกคนแล้วก็ไปทางไหนต่อ
หนาวมากเลย
ให้ลงไปข้างล่าง
โอ้ย ถอดถอดเสื้อนี่หนาวกว่าเดิมอีก
แล้วก็ save แล้วก็ไปทางนี้ คือเราจะจำนวนตรานิดหนึ่งนะ จากยาหลวงภูเข็ม โอเค ไปเรื่อยๆ ไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็ ไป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 ไต่ไต่ไต่ เขาบอกว่าให้ไปทางนี้หรือทางนั้น งั้นเราไปทางนี้ดีกว่าเออ ไปทางนี้ดีกว่าไหม คือ เขาบอกว่าให้ไปทางไหนก็ได้ แต่ เขาสร้างอันนี้มาทำไมอ่ะ โอ้โห งงจัดจัด โอเคค่ะ แล้วก็ไปต่อ ไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน มันก็จะแบบ ด่านที่มันเยอะๆนิดนึงนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคน มาเดี๋ยวไปเรื่อยๆค่ะเส้นไซอยู่ข้างหน้านี่เอง โอ้ย พูดมั่วแล้วตอนนี้เนี่ย มาดูกันนะคะ โอ้ my god ทุกคนจะผ่านไปได้หรือไม่ โอ้ my god ทุกคนดูสิ มันแบบ แบบเยอะมากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวขอตั้ง โอเค แล้วเขาต้องเข้าประตูนี้ไปนะคะ โอ้โห มาแล้ว โอเคเราก็จบกันที่เมืองปราสาทแล้วกันนะคะ คือมันเยอะมากแล้วก็ อาจจะผ่านไม่ได้นะคะ เพราะว่า ดูสิทุกคนมัน ให้อ้อมไปอ้อมมา ก็สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ